สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมก็สิพาทุกคนนะครับ ไปเบิ่ง วิถีชีวิต ของคนลุ่มน้ำสงครามนะครับ และคนลุ่มแม่น้ำยามนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ แล้วกับผมก็สิมาเล่าประวัติแม่น้ำสงครามนะครับ แล้วก็ความเป็นมาของชื่อแม่น้ำสงครามนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เราก็มาเว้าถึง แม่น้ำสาขาย่อยของแม่น้ำสงครามก่อนนะครับ ว่ามีแม่น้ำอย่างแน่ ที่ไหลมารวมกันแล้วเป็นแม่น้ำสงครามนะครับ แม่น้ำสงครามนะครับ ประกอบไปด้วย แม่น้ำลำน้ำสาขาที่สำคัญนะครับ ก็คือ แม่น้ำอูนนะครับ แม่น้ำยาม ห้วยโนด ห้วยซาง ห้วยน้ำเย็น ห้วยน้ำอุ่น ห้วยน้ำสามยอด ห้วยขับแก้ว ห้วยคอง ห้วยชี ห้วยฮี และน้ำเมานะครับ แม่น้ำเหล่านี้นะครับที่ผมได้เอ่ยมาเนี่ย มันก็สิได้ไหลมา รวมบรรจบกันที่แม่น้ำสงครามนะครับ ทำให้ลำน้ำเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะ ช่วงปลายลำน้ำนะครับ ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำสงครามนะครับ เป็นแม่น้ำที่ ไหลคดเคี้ยวนะครับ มีตลิ่งค่อนข้างสูงชันนะครับ ในช่วง ต้นฤดูฝนนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ จะสูงขึ้น ปริมาณน้ำมหาศาลจะไหลย้อนเข้ามานะครับ ในแม่น้ำสงครามนะครับ ลึกกว่า สองร้อย กิโลเมตรนะครับ โดย ในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ พื้นที่ลุ่มแม่น้ำสงครามนะครับ จะมีพื้นที่ น้ำขังนะครับ ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือคิดเป็นไร่ก็ประมาณ หกแสน ไร่นะครับ ชื่อนะครับที่เพิ่นเอิ้นเพิ่นเรียกว่าแม่น้ำสงครามนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับ เรื่องของสงครามการทำสงครามใดๆเลยครับ เข้าใจว่ามาจากชื่อ เรียกของคนอีสานนะครับ เนื่องจากบริเวณแม่น้ำสงครามนะครับ สิปรากฏต้นครามครับ หรือ ต้นคราม ซึ่งเป็นไม้พุ่มนะครับ ใช้ใบและต้นสำหรับการย้อมสีน้ำเงินเข้มนะครับ เรียกว่าสีคราม นะครับ ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยครับ ใน พื้นที่ลุ่มน้ำสงครามนะครับ ผมก็ สรุปได้ว่านะครับแม่น้ำสงครามนะครับ ตั้งชื่อเรียกแม่น้ำสงครามนะครับ โดยตั้งชื่อตามวัชพืชนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตาม ลุ่มน้ำนะครับ สายนี้ แม่น้ำสงครามนะครับ นับว่าเป็นระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับที่สำคัญหลากหลายทางชีวภาพสูงมากนะครับ ปัจจุบัน เป็นพื้นที่หนึ่ง ที่ยังคงมีพื้นที่ป่าบุ่งป่าทามนะครับหรือป่าน้ำท่วมนะครับ ที่สำคัญ ยังคงเหลืออยู่ใน ภาคอีสาน ซึ่งพบกระจายไปทั่วบริเวณ สองริมฝั่งแม่น้ำสงครามนะครับ และลำน้ำสาขา มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ครับ ซึ่งนับว่าเป็นความสำคัญนะครับและคุณประโยชน์ มากมายนะครับโดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์ให้แก่ชุมชนท้องถิ่นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ จากงานวิจัยนะครับของไทยบ้านนะครับ ซึ่งสำรวจข้อมูลโดยเครือข่ายนักวิจัยนะครับไทยบ้านลุ่มน้ำสงครามนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ พบว่าบริเวณป่าบุ่งป่าทามดังกล่าวนะครับมีความหลากหลายของระบบนิเวศนะครับถึง ยี่สิบแปด ระบบนะครับได้แก่นะครับกุดแก่งดงดอนทามบุ่งโพนวังนะครับและอีกหลากหลาย ระบบนะครับซึ่งมีความเหมาะสมนะครับสำหรับการอยู่อาศัยของพันธุ์ปลา มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชนิดนะครับยกตัวอย่างก็ได้แก่ปลาบึกนะครับปลากระเบนแม่น้ำโขงนะครับพวกปลาซิว ปลาเนื้ออ่อนนะครับปลานางปลาเสือบนะครับ ครับ ชนิดที่ อยู่ในสถานภาพนะครับแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์นะครับก็ได้แก่ ปลากระโห้นะครับปลาขาวดำนะครับปลาแค่นะครับปลาดุกดานนะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาที่อยู่ในสถานภาพแนวโน้มแบบใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ บางชนิดผมก็ เคยเห็นแล้วบางชนิดที่ผมเอามานี่ครับผมก็บ่เคยเห็นแล้วครับ จักเป็นตัวแบบใด ครับนอกจากนี้นะครับ ยังมีพันธุ์พืชนะครับในป่าทามนะครับที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่า สองร้อย ชนิดนะครับชนิดพันธุ์นกต่างๆนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ชนิดนะครับอาทิเช่นนะครับนกเป็ดหัวดำครับ นกกระสาแดง นกอายงัว เหยี่ยวตีนแดงนะครับ นก กระยางนะครับ นกเจ้านะครับ นกไก่นา นกกดนะครับ ครับ บริเวณ ลุ่มน้ำสงครามนะครับ ตอนล่างนะครับ มีลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือนะครับ ในฤดูฝนนะครับ น้ำจะค่อยๆท่วมนะครับ ในที่ลุ่มต่ำนะครับ และเมื่อถึงฤดูน้ำหลากนะครับ จะกลายเป็นสภาพนะครับ เป็นพื้นทะเลสาบนะครับ น้ำจืดนะครับ ขนาดกว้างใหญ่นะครับ ควบคุมพื้นที่นะครับ หกแสนไร่นะครับ ควบคุมระยะเวลาประมาณนะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับ น้ำหลากนี้นะครับ เป็นอิทธิพลมาจากน้ำเหนือนะครับ และ จากน้ำโขงนะครับ ที่ไหลย้อนเข้ามานะครับ ตามแม่น้ำสงครามและแม่น้ำสาขาย่อยนะครับ คล้ายกับเป็นทะเลสาบเลยครับ ดังกล่าวนะครับ กลุ่มแม่น้ำสงครามนะครับ ตอนล่างนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ทางธรรมชาตินะครับ ก็คือมีป่าชนิดต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่ตามที่ราบ ลุ่มนะครับ น้ำท่วมนะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับ แต่ ป่าชนิดนี้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือ ถึงน้ำที่ท่วม สามถึงสี่ เดือนนะครับ แต่ก็ยังทนได้นะครับ ซึ่งคนในชุมชนนะครับ เพื่อนเอิ้นว่าป่าบุ่งป่าทามครับ ครับ ลักษณะนะครับดังกล่าวนะครับทำให้วิถีชีวิตคนลุ่มน้ำสงครามนะครับ ผูกพันกับแม่น้ำสงครามนะครับ และป่าบุ่งป่าทามนะครับ อย่างแยกกันบ่ออกเลยครับ เนื่องจากแม่น้ำสงครามนะครับ และป่าบุ่งป่าทามนะครับ เป็นแหล่งทรัพยากรที่เลี้ยงดูชุมชนนะครับ รอบๆนะครับ มาอย่างยาวนาน และชาวบ้านนะครับ ได้พึ่งพาทรัพยากรทางด้านต่างๆนะครับ จากความหลากหลายทางชีวภาพ หรือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในป่าบุ่งป่าทามครับ ลุ่มน้ำสงครามจนสร้างความมั่งคั่งด้านอาหารนะครับ ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านวัฒนธรรม และประเพณีครับ ครับ คุณค่านะครับ ความสำคัญนะครับ และการใช้ประโยชน์นะครับ แม่น้ำสงครามนะครับ มีคุณค่าความสำคัญ มากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การให้การสนับสนุนปัจจัยสำคัญนะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ ของคนและสรรพสัตว์ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ พอสรุปได้ประมาณนี้ครับ เป็นแหล่ง ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ พืชสัตว์ที่สำคัญนะครับสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ และกลายเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะครับ ไหลหล่อเลี้ยง ผู้คนมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนครับ มีปริมาณการจับปลานะครับ มากกว่านะครับ สี่หมื่นห้าพัน ตันนะครับ ต่อปีนะครับ สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เฉลี่ยนะครับ สามหมื่นสอง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อปีครับ สอง นะครับ เป็นแหล่งน้ำนะครับใต้ดินนะครับที่สำคัญนะครับ เป็นพื้นที่รองรับน้ำท่วมนะครับ ชะลอความรุนแรงการไหลบ่าของน้ำนะครับ ช่วยดักจับสารเคมีนะครับ สารพิษตะกอนดินนะครับ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำให้แก่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ สาม นะครับ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ แหล่งอาหาร แหล่งผสมพันธุ์นะครับ แหล่งทำรังวางไข่ของสัตว์น้ำที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาหลากหลายชนิดจากแม่น้ำโขงนะครับ อพยพมาผสมพันธุ์นะครับ และวางไข่พร้อมทั้งเป็นแหล่งอนุบาลลูกปลานะครับ ก่อนที่จะออกไปเจริญเติบโตในแม่น้ำโขงนะครับ เป็นอาหารและรายได้ที่สำคัญให้แก่ประชากรที่อยู่อาศัยในลุ่มแม่น้ำโขงต่อไปครับ ครับ ในปัจจุบันนะครับ สำนักงานนโยบายนะครับ และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือสผนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้จัดให้ลุ่มแม่น้ำสงครามนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญนะครับ ในระดับนานาชาตินะครับ และอยู่ระหว่างการเตรียมการขึ้นทะเบียนนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรือพื้นที่แรมซาไซต์นะครับ แห่งที่ สิบห้า ของประเทศไทยครับ ครับ โอกาสนี้นะครับ ผมก็ขอปิดคลิปนะครับ ด้วยวิดีโอสวยๆนะครับ ของบรรยากาศแม่น้ำยามและกับแม่น้ำสงครามนะครับ หากชอบหรือถูกใจฟังสาระสำคัญก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมครับ ขอบพระคุณมากครับ